อย่าเฮ้ย อย่า มันแข็งมากเลย
หน่อยอย่าเข้ามาใกล้นะอย่า ฉันจะหาจังหวะยิงกระดองของพวกมันแต่ว่าก็หาไม่ได้เลยโธ่
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ตายสิ บ้าเอ้ย อาจจะฮะนั่นมัน ไอ้เจ้าพวกแมลงเอ้ยลองชิมนี่ดูซะสิ รับนี่ไปซะ ย่า ย่า พวกแกน่ะ ไปให้พ้นทางซะ สุดยอดไปเลยเฮ้ยอาวุธใหม่ของเจ้านั่นมันอะไรกันเนี่ยทำไมถึงได้สุดยอดขนาดนั้นกันนะโอ้โห ดูเหมือนว่าที่ปรึกษาของสมาคมศิลปะการต่อสู้จะให้ยืมมาเลยนะให้ตายเธออะไรกันเนี่ยมีเรื่องแบบนี้ด้วยอ่ะรู้สึกเหมือนกับเข้าผิดสมาคมเลยอ่ะ จะทำง่ายๆไม่ได้ เจ้าพวกนี้นะจะได้ไม่สงสัยเฮ้ย พวกนายคิดจะดูกันถึงเมื่อไหร่เนี่ยรีบมาช่วยกันหน่อยสิว้ย ยังไม่รีบมาช่วยอีกล่ะ
มาแล้วมาแล้วอย่า เฮ้ย
ยังทำแบบนี้ได้อีกนี่นะไอ้จ้า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เย้ยจ้า เฮ้ยจ้าเฮ้ย ในเวลาต่อมานั้น ตัวสุดท้ายจัดการเรียบร้อยสักที <laughs> ดูสิดูสิคราวนี้ได้ของงามมาด้วยแหละโอ้ย crystal monster ระดับกลางพวกนี้เสร็จก่อ มันเป็น crystal monster ระดับกลางจริงๆด้วยล่ะ ฉันน่ะมีอยู่2อันที่เหลือให้พวกเขาน่าจะดีกว่านะ crystal monster คูณ2ดูซับหรือไม่ใช่ไม่ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม ดูเหมือนว่าการปรากฏตัวของ monster ระดับกลางจำนวนมากในกลุ่มนี้นะ ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีการวางแผนเอาไว้อยู่ ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นกพวกนี้นี่มัน ตามังกรเหรอ ฮะ ทุกคนระวังตัวด้วยนะไฟกำลังมาหาพวกเราแล้ว เอ๊ะไฟเหรอไม่เห็นจะมีไฟเลยนี่
เลยนะพูดถูกแล้วล่ะฉันเห็นไฟพวกนั้นมาแล้ว
รอยเท้ามันวุ่นวายมากแถมมีอยู่ทั่วทุกที่เลยราวกับว่าสัตว์ป่าพวกนั้นกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างเจ้ยถ้าอย่างนั้นพวกเราก็จะมัวรอช้าไม่ได้แล้วนะรีบเผ่นกันเถอะ แต่ฉันว่ามันน่าจะไม่ทันแล้วนะสิ พวกเราน่ะถูกไฟล้อมเอาไว้แล้วอย่างนั้นเหรอ สลาเวียอัญมณีแห่งความทุกข์อยู่กับเธอแล้วส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเร็วเข้าตอนนี้พวกเราน่ะทำได้เพียงแค่ให้อัศวินเข้ามาช่วยเหลือเท่านั้นนะ ฉันพยายามจะส่งสัญญาณแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ผลเลย เอ๊ะอะไรเนี่ยตอนนี้เลยเหรอแย่แล้วไง ฮะ เฮ้ยนั่นใครน่ะ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะพวกนั้นมันอะไรกันนะ หรือว่า จะมาช่วยพวกเราอย่างนั้นเหรอ น่าจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ หน่อยอะไรเนี่ยเย้ย อะไรกันไอ้เจ้าพวกนี้ เฮ้ย หน่อย นี่พวกแกเป็นใครกันแน่เนี่ยเฮ้ย